การลดภาระการประเมินของสถานศึกษา โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 การประเมินสถานศึกษาแบบเดิมที่ยุ่งยากและซับซ้อน เป็นภาระหนักสำหรับครูและผู้บริหารสถานศึกษา ต้องเตรียมเอกสารจำนวนมาก ใช้เวลานานสร้างความเครียดความกดดันให้กับผู้รับการประเมิน ซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานและการพัฒนาของสถานศึกษา เนื่องจากสถานศึกษาอาจมุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติตามข้อกำหนดของการประเมินมากกว่าการปรับปรุงคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำโดยดร.อำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 เล็งเห็นความสำคัญของการลดภาระการประเมินของสถานศึกษามุ่งสู่เป้าหมายเรียนดีมีความสุข และได้เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร่วมบันทึกวิดีโอการลดภาระการประเมินของสถานศึกษา โดยการขับเคลื่อนโมเดล Triple A และประเด็น 6 ลอในรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐ.ซึ่งออกอากาศ ในวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤษภาคม 2567 ประเด็น 6 ลอข้อที่ 1 ลดเลิกโครงการโดยการประชุมทีมบริหารเพื่อบูรณาการโครงการเรื่องที่มีลักษณะคล้ายกันและสามารถใช้ข้อมูลร่วมกันได้ส่งผลให้โรงเรียนดำเนินโครงการลดลงแต่ยังคงตอบสนองตัวชี้วัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเด็น 6 ลอข้อที่ 2 ลดปริมาณข้อมูลที่จัดเก็บลดประเด็นที่ประเมินจากสถานศึกษาโดยกำหนดแนวทางการประเมินให้รัดกุมใช้เวลาน้อยที่สุดเก็บข้อมูลเท่าที่จำเป็น ประเด็น 6 ลอข้อที่ 3 ลดเลิกการจัดเก็บข้อมูลจากสถานศึกษาโดยวิเคราะห์ระบบการจัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ และจัดทำรายการข้อมูลที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นำไปจัดทำฐานข้อมูล Big Data เผยแพร่ทางเว็บไซต์เพื่อเพิ่มความเข้าถึงข้อมูล ประเด็น 6 ลอข้อที่ 4 ลดเลิกการรายงานในรูปแบบกระดาษให้รายงานผ่านระบบออนไลน์ เอกสารต่างๆที่ไม่มีข้อกฎหมายกำหนดให้ใช้กระดาษให้รายงานผ่านทางระบบออนไลน์ทั้งหมดเพื่อลดภาระในการจัดพิมพ์และลดภาระในการจัดส่งเอกสาร ประเด็น 6 ลอข้อ 5 ลดเลิกการเตรียมการเพื่อรองรับการประเมินกำหนดมาตรการให้สถานศึกษาจัดเตรียมการประเมินให้เรียบง่ายและมีประสิทธิภาพ ประเด็น 6 ลอข้อ 6 ลดความซ้ำซ้อนความถี่ของการนิเทศการกำกับติดตามสามารถบูรณาการภารกิจการนิเทศได้ส่งผลให้ใช้งบประมาณลดลง การประเมินแบบใหม่มุ่งเน้นที่การพัฒนาและการสนับสนุนสถานศึกษาช่วยลดภาระให้ครูและผู้บริหารสถานศึกษามีเวลามากขึ้น มีส่วนช่วยในการพัฒนาการเรียนการสอนช่วยสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ดีขึ้นสำหรับนักเรียนช่วยให้เราสามารถมุ่งเน้นสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือการให้การศึกษาที่มีคุณภาพมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนเป็นสิ่งสำคัญครูเปรียบเสมือนหัวใจหลักในการพัฒนาเด็กและเยาวชนซึ่งจะส่งผลให้คุณภาพการศึกษาดีขึ้นและนักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาไทยในระยะยาว